การรักษาความสดใสในวงการบันเทิงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ที่นี่มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นกำลังจะเกิดขึ้น ออฟกัน จุดไฟเพื่อการกลับมาในเรื่องซีรีส์วาย ภาวะรักคนหมดไฟ ที่จะฉายในวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ทางช่อง GMM25 เรื่องราวเริ่มต้นด้วยการกลับมาเจอกันของคู่ฮอตตลอดกาล ออฟ จุมพล อดุลกิจพร และกัน-อรรถพันธ์ พูลสวัสดิ์ แต่คราวนี้พวกเขามีเพื่อนร่วมทางใหม่ๆ คือ ดิว-จิรวรรตน์ สุทธิวณิชศักดิ์ ที่จะร่วมกันจุดไฟเปิดบาร์ Burnout ในซีรีส์เรื่องล่าสุดนี้ แต่ทำไมถึงต้องจุดไฟ นักแสดงกัน ที่เล่นเป็นตัวละคร จิรัตต้องเผชิญกับสภาวะ Burnout Syndrome หลังจากถูกไล่ออกจากงานอย่างกระทันหัน เขาจึงไปที่บาร์แห่งหนึ่งเพื่อบำบัดจิตใจและที่นั่นเขาก็ได้พบกับ ภีม ดิว หนุ่มไอทีผู้มีเสน่ห์การพบกันของทั้งคู่นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าติดตาม และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนสามารถพลาดได้ ความสัมพันธ์ระหว่างจิรัตกับก่อ ออฟ และภีม ที่ดูเหมือนกันทั้งสองจะไปสู่ทิศทางใด ใครจะเป็นความรักจริงๆของจิรัตความลึกลับของก่อ จะส่งผลต่อเรื่องราวอย่างไร ความสัมพันธ์ระหว่างคนอื่นๆในเรื่องก็เป็นจุดเด่นที่น่าสนใจ ซีรีส์ Burnout Syndrome ภาวะรักคนหมดไฟ ไม่ได้เพียงแต่เป็นเรื่องราวรักของคนวายแต่ยังสำรวจเรื่องราวของความสับสนในการตัดสินใจและการค้นหาตัวตนจริงของตัวละครต่างๆอีกด้วย และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ ความสัมพันธ์ระหว่างจิระกับก่อและ